บางคนเขาก็ไม่ได้ เลวร้ายอะไรนะคะ แต่เขาเป็นคนแสนดีที่ครูบอกว่าเส้นใจอะคะว่าเส้นใจเขาถึงเนินพฤหัสใช่ไหมเขามันเป็นผู้ชายแสนดีหลอกง่าย คือผู้ชายพวกนี้เป็นคนจริงจังแล้วก็จริงใจนะคะ มีอะไรกับผู้หญิงแล้วต้องรับผิดชอบ อืมพี่นั้นรักแท้แล้วก็ดูแลได้นะคะไอ้ผู้ชายพวกนี้น่ากลัวมากนะคะ เรียกว่าชอบเลี้ยงเป็นตัวเป็นตนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบดูแลคนนะคะ เรียกว่าเอาผู้หญิงคนนี้มีอะไรกับเขาแล้วเลิกกันไปสิบปี ตกระกำลำบากกลับมา ก็ยังต้องดูแลนะคะเพราะครูเจอมาแล้วผู้ชายแบบนี้นะเขาเรียกผู้ชายแสนดีนะคะ ผู้ชายพวกนี้นะคะ เมียจะต้องเกาะติดนะคะ เกาะติดแบบแตงเมเลยนะคะ ห้ามปล่อยเลย เพราะอะไรวะ เดี๋ยวก็ไปสงสารคนโน้น เดี๋ยวก็ไปเห็นใจคนนี้นะคะ เขาเรียกว่าปล่อยไม่ได้เลยนะคะ ถ้าปล่อยไปแล้วเนี่ย โอกาสที่ เรียกว่าเห็บเหาอะไรเงี้ยจะเข้ามาเกาะกินได้ง่าย ๆนะคะ เพราะเป็นคนใจดีนะคะ แล้วก็ไม่ไม่คิดจะทำร้ายผู้หญิงด้วยนะ เป็นผู้ชายที่แสนดีมากๆนะคะ เรียกว่าดูแลผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเลยนะคะ อันนี้ก็บอกว่าทำไมต้องเรียนรู้เรื่องลายมือนะคะ เราจะได้รู้หัวใจแฟนเรานะคะ ว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะ รู้ว่าเออนะคะ ว่าถ้าเรารู้นะคะเขาเรียกรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะคะ สนใจเรียนลายมือครูวันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะคะครูมีสอนนะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าใครโสดเนี่ยคุณแนะนำให้เรียนเลยนะคะ จะได้ไม่เจอผู้ชายมาหลอกลวงหัวใจคุณนะคะ